บินให้ไปถ่ายรูปได้ ใหญ่มากแม่ ใหญ่มากจ้า สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแบมแบมนะคะหลังจากที่ห่างหายไปนานเลยเนาะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ เพราะไม่ค่อยมีเวลานะคะอ่านหนังสือค่อนข้างเยอะบอกเลย <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ใกล้สอบนะคะก็ <sighs> สู้ต่อไป เย้ โอเค วันนี้นะคะคือจะมาพูดถึงเรื่องว่า เอางี้เท้าความก่อน แบมเนี่ยมาเป็นทหารอเมริกาเป็น ยู เอส Air Force นะคะ หรือเป็น Airman ก็คือเป็นทหารอากาศที่ประเทศอเมริกานะคะ มีคนถามเข้ามาค่อนข้างเยอะ ถามใน ดี เอ็ม หรือว่าทักในเอ่อ Facebook ใน ไอ จี อะไรอย่างนี้มาค่อนข้างเยอะว่า น้องแบมต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ต้องทำยังไง เดี๋ยวคลิปนี้นะคะจะมาพูดถึงว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างในการที่จะ เข้ามาเป็นทหารที่อเมริกานะคะ ก็อย่างแรกเลย ต้องใช้กรีนการ์ดหรือ กรีนการ์ดนะคะอย่างแรก หรือคุณเป็น citizen หรือถือสัญชาติอเมริกา กรีนการ์ดคืออะไรกรีนการ์ดคือ permanent resident คือเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ที่อเมริกาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะอันนี้เรียกว่ากรีนการ์ด ทำยังไงให้ได้กรีนการ์ดเดี๋ยวว่ากันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้พูดถึงว่าเอกสารอะไรต้องใช้ก่อนนะในการเข้าทหารนะคะกรีนการ์ด หรือคุณเป็น citizen citizen ก็คือถือสัญชาติอเมริกานะคะอาจจะเป็นคนที่เกิดที่นี่ หรือว่าครอบครัวหรือญาติพี่น้องอะไรขอสัญชาติอเมริกาให้ก็สามารถใช้ได้ต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ในสองอย่างนี้กรีนการ์ดหรือ citizen โอเค ผ่านไปนะคะอันนั้นอันแรก อันที่สองนะคะที่ต้องใช้คือเลข เอส เอส เอ็น หรือ Social Security Number มันคืออะไร มันคือเลขผู้เสียภาษีของอเมริกา ถ้าจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าจะแบบ ทำให้มันเห็นภาพว่ามันคืออะไรนะ ง่ายๆ คือเหมือนที่ไทยเนี่ยเรามีบัตรประชาชนใช่ไหมบัตรประชาชนก็จะมีเลขประจำตัวของเรา เหมือนกันค่ะ อันนี้คือเลขประจำตัวของเราเหมือนกัน หนึ่งคนมีหนึ่งเลข เท่านั้นใช้ตลอดชีวิต อืม ใช้เสียภาษีใช้สมัครทุกอย่างเลย อืมใช้เลข เอส เอส เอ็น นะคะ Social Security Number เลขผู้เสียภาษีของอเมริกา อย่างที่สามที่ต้องใช้คือ birth certificate หรือใบเกิด ใบเกิด อย่างน้องแบมเกิดที่ไทย เพิ่งย้ายมาอเมริกาไม่นาน แน่นอนเกิดที่ไทยเป็นคนไทย แล้วก็เพิ่งย้ายมาที่นี่แล้วก็มาเข้าทหารนะคะ ก็ birth certificate เป็นภาษาไทย เราต้องเอาไปทำให้มันเป็นภาษาอังกฤษทำไงเดี๋ยวว่ากัน อย่างที่สามคือ birth certificate นะคะ อย่างที่สี่คือวุฒิมปลาย หรือวุฒิมหาลัย หรือเทียบเท่า วุฒิมปลาย วุฒิมหาลัย หรือเทียบเท่า อือฮึก็คือคุณก็ต้องไปหามานะคะว่าคุณเนี่ย เอ่อ จบที่นี่เอาวุฒิมา จบมหาลัยนี้เอาวุฒิมา อะไรอย่างนี้ อย่างที่ห้าใบปอพหรือ transcript ของโรงเรียนมปลาย โรงเรียนมหาลัย หรือว่าเทียบเท่า สถาบันเทียบเท่า คุณไปเอาวุฒิมาว่าคุณมีวุฒิอะไรนะคะ ก็เอาเก็บไว้ เอามาใช้นะ อย่างที่หกที่ต้องใช้คือถ้าคุณเคยเปลี่ยนชื่อ คุณต้องมีใบเปลี่ยนชื่อ อือฮึใบเปลี่ยนชื่อนะคะ อย่างที่เจ็ดถ้าคุณเป็นคนที่มีสามีภรรยา หรือคุณมีความรักนะ คนที่มีเนื้อคู่รู้ใจอยู่แล้วเนี่ย ก็ต้องมีใบทะเบียนสมรสหรือ marriage license นั่นเอง แต่ว่าใครที่มีแฟนแล้วไม่ได้จดใบทะเบียนสมรสไม่นับนะจ๊ะ ถือว่าคุณโสด คุณยังเป็นโสดอยู่นะ อืม ก็ประมาณนั้น โอเค แต่ว่าเอกสารเนี่ยที่นี่อเมริกาเนาะ ก็เอกสารทั้งหมดนะคะ ต้องเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เอกสารใดๆที่มันเป็นภาษาไทยมาก่อน อย่างใบเกิด หรือวุฒิหรือใบปอพใบปอพก็คือใบเกรดอะเนาะ พูดง่ายๆ ใบเกรดเนี่ย คุณต้องเอาไปแปลก่อน ให้มันเป็นภาษาอังกฤษ แล้วคุณถึงจะสามารถนำมาใช้ได้ โอเค มาพูดถึงวิธีการแปลนะคะ ว่าแปลยังไง ทำยังไง ก็คุณเนี่ยได้เอกสารมาแล้วเนาะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เอกสารเป็นภาษาไทยอยู่ คุณ search ได้เลยใน Google นะคะว่า มีใครที่รับจ้างแปล อืม ให้เอาเอกสารนั้นอะไปแปล ยังไม่จบนะ เอาไปแปลเสร็จ คุณเนี่ยต้องเอาเอกสารที่แปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วเนี่ย ไปประทับตาที่กงสุลของไทยด้วย เพื่อยืนยันว่าเอกสารถูกต้องแน่นอน เยี่ยมกูดคุณผ่านอะไรอย่างนี้ ก็โอเคนะคะ ก็ถ้าสมมติเรา search ใน Google เนี่ย ก็จะมีหลากหลายเจ้านะคะ <laughs> หลากหลายบริการให้คุณได้เลือกสรรนะคะ ก็ search ไป แล้วก็ลองดูว่าปกติเนี่ยไอ้เจ้าบริการพวกนี้ค่ะ เขาก็จะมีบอกว่า โอเครับแปล แล้วก็ประทับตากงสุลให้ด้วยเลย เพราะฉะนั้นก็ลอง search กันดูว่าอันไหนที่จะ work อือหือบางเจ้าก็จะคิดราคาค่อนข้างสูง บางเจ้าก็โอเคเหมาะสม บางเจ้าก็ราคาต่ำหน่อย ก็ลอง search ดูนะคะว่าอันไหนเหมาะสมกับเรา อือฮึก็หลักๆเนาะ อ่ะทวนอีกรอบ Green Card หรือ Citizenship กรีนการ์ดหรือ citizen นะ คุณต้องเป็นสัญชาติอเมริกา หรือเป็น permanent resident หรือ green card อาศัยอยู่ที่นี่โดยถูกต้องตามกฎหมาย สอง เอส เอส เอ็น Social Security Number หรือว่าใบผู้เสียเลขผู้เสียภาษีนะคะต้องมี สาม Birth Certificate ใบเกิดเป็นภาษาอังกฤษ สี่แปลเป็นภาษาอังกฤษนะ สี่ใบ วุฒิมปลาย วุฒิปริญญาตรี หรือวุฒิเทียบเท่า เป็นภาษาอังกฤษเช่นกัน ห้า ใบ transcript ใบปอพหรือใบเกรด แล้วก็ หก ใบเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาอังกฤษ เจ็ด marriage license ใบทะเบียนสมรสเป็นภาษาอังกฤษ แค่นี้ประมาณนี้ถ้าคุณมีครบ เตรียมตัว เจอกัน ที่อเมริกาได้เลยนะคะ เป็นทหารไม่ได้ยากนะ อืม แต่ว่าค่อนข้าง ขั้นตอนค่อนข้างเยอะ อืม ก็ ใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็ทักเข้ามาถามได้ คอมเมนต์ไว้ก็ได้ข้างล่าง เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง โอเค ไปละ บ๊ายบาย